รักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่
จบแล้วจะทำงานที่ไหนครับเออนั่นดียังไม่คิดเลยค่ะ ต่อคิวมีต่อคิวด้วย <laughs> ไปดูผู้หญิงห้องอื่นไงไม่ให้ไป ห้องนี้สวยเหรอเล่น สวยเหมือนหมา <laughs> ห้องนี้ สวยเหมือนหมาต้องห้องนี้ ตื้อตื้อตื้อ ช่วงนี้ต้องเต้นแบบแบลๆก่อนคลิปลุกความแบลไว้ก่อน เออ เป็นคนแบลๆใสๆอโนเนคิคุเอ๊ะ งง ขาหนักจังขาใหญ่เหมือน
แต่เธอยังเป็นเธอคนเดิมๆคนที่ง้อไม่เป็น
หมู
แค่คำคำเดียวเป็นอะไรที่มันพูดไม่ออก ก็อยากจะซึ้งจะบอก แต่ต้องบอกยังไง
อยากสื่อสารแต่ไม่ต้องนกพิราบ เป็นยังไงวะ ขอเฟซได้ปะกดเข้าไปตรงนี้ค่ะ จะมีชื่อเฟซค่ะ
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใด แค่หลับตาลงลืมตา
มีแบบความแบ๊ว เดี๋ยว add เฟซไปจีบ โอ้โห จีบเลยเหรอ ค่าจีบประมาณ30,000 ล้าน ล้อเล่น <laughs> ขอบคุณค่ะพี่เบียร์เรซิ่ง